พ่อบ้านราชาปีศาจห้าหนึ่งเก้า เฮ้อ เออ ตุ้ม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  ตุ้ม ตุ้ม ว้าอา มีฝีมือแค่นี้เองเหรอพวกเจ้านะ เอ๊ะ หน่วยหุ่นเชิดวิญญาณถูกกำจัดแล้ว โจมตีเต็มกำลัง บุกพวกเราลุย ออกไปตามล่าพวกมันซะ เอ๊ะเอ๊ะแย่แล้วเมื่อคู่นี้เป็นกับดัก นี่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 มันกองทัพที่แท้จริงของตูกูเนี่ย หมาป่าติดอาวุธเหล็กหมาป่าหุ้มเหล็ก ออกโจมตีตามพวกเขาไว้ ขอรับ รับทราบ ฮึ เอ๊ะ มาสถานฟ้า ทลายสวรรค์ตู เอ๊ะเอ๊ะเป็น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 ไปได้ยังไงนะเขาล้มกองทัพนับล้านของผู้พิทักษ์หมาป่าเออทั้งสองในพริบตาเลยเหรอ เอ๊ะเอ๊ะงั้นเหรองั้นเหรอเออหรือหรือหรือว่า หรือว่าเขาเขาคนเดียวมีพลังเทียบเท่ากับกองทัพนับล้าน นี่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 มัน ปีศาจชัดๆ พวกเจ้า ให้พันธมิตรเทียนอยู่ส่งคนไปจัดการกับชายคนนั้นซะไม่งั้นศึกนี้เราสู้ไม่ได้แน่หรือเจ้าเด็กนั่นซะขอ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 รับ บุกพวกเราโจมตีครับบุกโจมตีครับ ตามพวกมันเอาไว้ พวกเราโจมตี เฮ้ย ไม่คิดเลยว่ากองทัพตูกูที่เหลือกันแค่ห้าไม่ก็หกแสนคนจะทรงพลังขนาดฝ่ากองทัพหมาป่าเหล็กที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดมาได้ขนาดนี้นะชิ เฮ้ยข้าเองมันก็เหมือนกันคิดเหมือนกับเจ้านั่นแหละถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปตูกูเฟิง มันได้ฝ่าไปถึง ฐานบัญชาการแน่นอน เฮ้ย อีกทั้งเหนือฟ้า ยังมีสัตว์ประหลาดนั่นอยู่นะ นั่นมันสัตว์ประหลาดชัดๆ เฮ้อ เจ้าอีกแล้วเหรอ ล่าสุดข้าก็อุตส่าห์ยอมปล่อยเจ้าไปแต่กลับเสนอหน้าไม่ข้า ข้าอีกรอบหรือไงล่ะ เฮ้ย กูสารตรง ที่ข้ากล้าเสนอหน้ามาเพราะข้าเตรียมตัวมาดียังไงล่ะ ดูสิว่าเจ้ายังจำคนพวกนี้ได้หรือไม่กูซันตง เฮ้ยก็แค่ผู้อาวุโสไร้นามข้าไม่รู้จักหรอกนะ หือ วาจาโอหังนัก เฮ้ยไม่ว่ายังไงศึกเมื่อสามร้อยปีก่อนของเราก็ช่างสง่างามยิ่งนักจนถึงตอนนี้ก็ยากจะบอกว่าใครแพ้หรือชนะ เฮ้ยกูสารตงผู้พิทักษ์มังกร เจ้าได้เป็นผู้พิทักษ์มังกรมาสามร้อยปีแต่กลับลืมเลือนจนจำเพื่อนเก่าในสมัยก่อนไม่ได้เลยงั้นเหรอกูสารตง เฮ้ พวกเจ้าเคยเจอข้ามาสามร้อยปีก่อนเหรอ เอ๊ะไม่จริงนะทุกคนที่พบหน้าข้าในตอนนั้นถูกสังหารไปหมดแล้วพวกเจ้าสองคนรอดมาได้ยังไงกันล่ะ <laughs> พวกเขาทั้งสองกันเหรอ บางทีเจ้าอาจจะจำไม่ได้ดังนั้นข้าจะเตือนความจำให้ก็แล้วกันนะพวกเขาเป็นคนที่ร่วม กับข้าสู้กับเจ้าพวกเขาตายก่อนข้าแต่ไม่ได้ตายจริงพวกเขาต่างก็รักตัวกลัวตาย เกรงฟ้ากลัวดิน เออ แต่เท้าในเวลาเราทั้งสามยังฝึกกระบวนท่าไม่สมบูรณ์หากรีบใช้มันอาจเกิดผลร้ายมากกว่านะ ดังนั้นข้าจึงใช้วิชาลมหายใจซินินหนีพ้นจากเงื้อมมือสัตว์ประหลาดน้อยตัวนี้ไม่ได้ ใช่แล้วเจ้าหนีรอดแล้วข้าล่ะ แต่เท้า ท่านเป็นคนตรงไปตรงมาจนโง่เขลาหากเราเสนอความเห็นนี้เกรงว่าท่านจะไม่เห็นด้วยจะขัดขวางเราจากการล่าถอยซะเปล่าๆพวกเราก็เลยไม่ได้ปรึกษาเรื่องนี้กับท่าน <laughs> หารือไปก็ไร้ประโยชน์นะ พวกเจ้าปล่อยข้าตาย เป็นเพราะข้าเห็นพวกเจ้าตายข้าจึงสูญสิ้นความหวังและเทหมดหน้าตักเข้าโจมตี ต้องรับหมัดทั้ง ทั้งสิบของกูสารตรงจนต้องกลายมาเป็นเหมือนคนที่ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิงปานเช่นนี้นะฮะ เช่นนั้นพวกเราเองก็พบเจอกันเออไม่ใช่หรือไง หลังจากศึกครั้งนั้นเราก็ถูกกูสารตุงตัดรากฐานทางจิตวิญญาณไม่สามารถบรรลุระดับไร้ตัวตนไปชั่วชีวิตไม่ว่าชีวิตจะยืนยาวเท่าใด ก็ทำได้แค่รอให้ถึงเวลากลายเป็นเท่ากระดูกก็เท่านั้นชีวิตของพวกเราพังทลายแล้ว แต่พวกเจ้าก็ยังคงเป็นมนุษย์แล้วข้าล่ะข้าล่ะ เอ๊ะทำอะไรกันนะ ข้าให้พวกเจ้ามาช่วยไม่ได้พวกเจ้ามาทะเลาะกันนะชิถ้ารอให้พวกเจ้าทะเลาะกันเสร็จศึกนี้คงจบพอดีแล้วข้าจะมีพวกเจ้าไว้ทำไมกันล่ะ เฮ้อตอนนี้ข้าต้องกินวิญญาณคนเพื่อความอยู่รอดจะเป็นผีก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชิงกลายเป็นสัตว์ประหลาดอย่างเต็มตัวไปแล้ว เออ เอ๊ะข้านึกออกแล้วพวกเจ้านี่มัน พวกเจ้าทั้งสองยังไม่ตายนี่เองคนที่ข้าสังหารยังไม่ตายช่างน่าละอายจริงๆอีกอย่างที่พวกเจ้าแกล้งตายก็เท่ากับหลอกลวงข้าสินะ เจ้าคนหลอกลวงทั้งสามล้วนเป็นแต่คนเลวทั้งนั้น ผู้อาวุโสฟ้าผู้อาวุโสดินเรามาคิดบัญชีความขุ่นเคืองในอดีตของเราทั้งสามกันเถอะอย่าลืมสิว่าพวกเรามาในครั้งนี้เรามีภารกิจนะ สามร้อยปีมานี่ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ขจัดความแค้นกับกูสารตง เฮ้ยพอดีเลยวิชาค่ายกลของพวกเราก็ฝึกเสร็จสมบูรณ์แล้ว เหมาะสมนัก ที่จะเอามาลองกับเด็กคนนี้วันนี้แหละจะเป็นจุดจบของศึกสามร้อยปี เฮ้อ สามร้อยปีก่อนเหรอ พวกเจ้าแพ้แก่ข้านะ สามร้อยปีถัดมาก็เช่นกัน จบแล้วนะครับสำหรับตอน ห้าหนึ่งเก้า อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ